เปิดจำนวนผู้ทบทวนสิทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับ 5,000 บาท ขอขอบพระคุณข่าวจากเว็บไซต์มุมข่าว .com นะครับครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับทางช่องของเราก็ยังคงติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราได้นำข่าวคราวมาจากเว็บไซต์มุมข่าว .com ที่มีพาดหัวข่าวว่าลุ้นเราไม่ทิ้งกันในมือผู้พิทักษ์สิทธิ์ก่อนรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวเลยนะครับก็ถือว่าใกล้วันจบโครงการเต็มทีนะครับสำหรับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันซึ่งมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับเพื่อขอรับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับก็ถือว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายซึ่งทางกระทรวงการคลังเร่งสรุปและจ่ายเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์จำนวนทั้งสิ้น 13.4 ล้านรายนะครับให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้าแต่ยังมีผู้ลงทะเบียนจำนวน 1.8 ล้านรายนะครับที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ยังต้องรอรุ้นอยู่นั่นเองครับในการตรวจสอบคุณสมบัติโดยผู้พิทักษ์สิทธิ์ซึ่งจะต้องจบกระบวนการภายในวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 นะครับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทระยะเวลา 3 เดือนที่รัฐบาลต้องช่วยประชาชนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับโดยจะต้องลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com โดยเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมจนถึง 22 เมษายน 2563 นะครับซึ่งมีตัวเลขผู้ลงทะเบียนกว่า 28.8 ล้านรายด้วยกันนะครับทำให้คณะรัฐมนตรีมีอนุมัติจ่ายเงินขยายสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับในตอนแรกจำนวน 9 ล้านคนนะครับต่อมาได้ขยายเป็นจำนวน 14 ล้านคนนะครับและเมื่อล่าสุดนะครับวันที่ 28 เมษายน 2563 ได้มีมติอนุมัติเงินเพิ่มเติมจำนวน 16 ล้านคนนะครับโดยใช้งบประมาณ 2.4 แสนล้านบาทสำหรับตัวเลขผู้ลงทะเบียนนะครับทั้ง 28.8 ล้านคนนั้นนะครับเมื่อเราตัดลงทะเบียนซ้ำซ้อนและผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านอีก 1.7 ล้านคนนะครับจะเหลือผู้ที่ผ่านเกณฑ์เข้าสู่การคัดกรองจำนวน 22.3 ล้านคนดังนี้นะครับ 1 คือผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ 4.4 ล้านรายนะครับ 2 กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ 6.5 ล้านรายผ่านเกณฑ์แล้ว 5.1 ล้านรายนะครับและกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 10.6 ล้านรายนะครับและได้ขอทบทวนสิทธิ์ 5.6 ล้านรายซึ่งผ่านเกณฑ์แล้ว 13.8 ล้านรายนั่นเองครับ หากรวมตัวเลข 3 กลุ่มดังกล่าวนะครับจะได้ผู้ผ่านเกณฑ์จำนวน 13.3 ล้านรายนะครับแต่ตัวเลขผู้ผ่านเกณฑ์จากกระทรวงการคลังล่าสุดซึ่งนำเสนอในการแถลงข่าวศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือสบคนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 รวมทั้งสิ้นเป็น 13.4 ล้านรายนะครับสำหรับการโอนเงินแก่ผู้ผ่านเกณฑ์ก่อนหน้า 11 ล้านรายนั้นจะได้รับเงินไม่เกินวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นะครับในส่วนที่เหลืออีก 2.4 ล้านรายทางกระทรวงการคลังจะเร่งโอนเงินให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้านะครับโดยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับและยื่นขอทบทวนสิทธิ์จำนวน 5.6 ล้านรายนะครับขณะนี้ผ่านแล้ว 3.8 ล้านรายนะครับยังเหลืออีก 1.8 ล้านรายที่ต้องรอผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปตรวจสอบข้อมูลตามสถานที่ที่ได้แจ้งไว้นะครับโดยกระทรวงการคลังจะส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 นะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวคราวเกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันที่นำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชาวเราไม่ทิ้งกันทุกท่านนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและในท้ายที่สุดนี้ทางช่องของเราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ